สินมองเข้าทางกล้อง
ด้วย ก็มึงก็โดนตาจะตีเลย
สวัสดีพี่น้อง EP 2
ตา
พาน้องโตโน่มาบุญบ้านพ่อสิน ครั้งแรก บ่หนุเคยมาอยู่ บุญน่ะ
บ่เคย
บ่เคยมาบ่ก็แล้วมานะมัน
ครั้งแรก
หัวหน้า
ไม่ช่วยกู
แซ่บอยู่นำข้าวปุ้น
อืม
โอ้มีตับอีกเนาะป้าชูอยากตับไอ้ชู
อืม
พามากินแต่เช้าแต่เช้าพี่น้องเอ้ยสวยมาแล้วเขาจะสิเปิดเพลงสิถ่ายคลิปบ่ได้
อืม
ก็เลย
ก็งัดเอาแบบโตโน่ก็แซ่บ แท้
no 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 no
งง
เดี๋ยว
มันเย็นแห้งอะไรนี่ลูก
ไม่
ไปบีบมันไป
โอ้เอาแบบนั้นเลยบ่
นั่นอะไรหนู
เออ กินกระปุ้นแบบนี้บ่
กินได้พี่นุ
เอาเลย ไปเด็กน้อยกินก่อน
โอ้ย
มันทำได้ไงมันไม่มีน้ำมันเลย
โตโน่
เฮ้ยบ้านมันเลย
เจ้าอดอยากมาจากไหนนี่ ฮะ
โน่มึงกินมันพอกีบกูได้
เออเจ้าอดอยากมาจากไหนนี่
เอาพักนะไปเอา
แม่แม่
จับ
หาย
อู้ยพอเอาน้ำแข็งมาเมียนนี่มันก็เล่นอยู่บนมือแล้ว
แน่แน่แน่ของลุงนั่นน่ะ ยาวเยอะนะ
เอาหนึ่งลูกเอาหนึ่ง
ยาวเยอะนะปิดไปลุงขึ้นพอ
ไหน
จับปิด
อันหนึ่ง
พอปิดฝาขึ้น อย่าดูอีก
จัดไปเนาะ
อ๋อจะลองงัดแล้ว
ปีหนึ่งมีเถื่อเดียวได้บ้านเขาเจ้านะ บ้านเฮาน่ะเป็นลายโพดได้บุญ
เด่น
นั่นลงลูกนั่นลง
เราต้องวิ่งซิกแซกก่อน
ไม่เสร็จอันนี้เห็นไหมเสร็จ
ถึงมันจะตีไม่โดนเรา
ปากนะ
ไหนที่โดน
บอเอาจอดนี่แน่ลูกมันสิแตก
เอา
กุ๊ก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 มือนะ จัดไปเนาะ บ่อิ่มมาใหม่เจ็ดกระปุดงามนี้เนาะ
อืม
ชิ้นน้อยๆ
นี่ขนาดนี้พอแล้วนะกินแทงมีแต่เส้นแบบนี้แหละ
บอกเอามาเล่นอันนี้มันขยะลูก มันขยะบ่เล่น
เดี๋ยวกูจะตายอีกแล้ว
แม่พาเมื่อไหน
อืม
อืมเพราะอีกแล้ว
ฮะ เพิ่มน้ำบ่
เพิ่มผักอีกก่อน ไม่ค่อยได้แล้วโน่
มอกินผักเอาน้ำใส่อีกแน่
พอแล้ว
เออมอบ่มักน้ำหลายเนาะ จัดไป กินแล้วก็เต้น แต่โนเอาแต่แม่นั่นน่ะลุงหยินให้นะ
เอาเนี่ย
กินยังลูก
เขาบอกกินแล้ว
ว้าย
ไม่ กินได้ไงเนาะ
ว่าอี
บ่กินจะได้เงินกับท่านจ่ายเขาน่ะ
น่ะ
โอ้โหกูไม่เห็นเลือดมึงเลย เลือดมึงเท่าไหร่
ไม่
เอาไป
อุ้ยน้ำสิเหี่ยใช่แม่นะ
น่ะ
ปู่ไปหาหยาผู้หยามาแล้วนะ เบิดอยู่บ่หนู
เออ
สิเบิดอยู่
หมู่บ้านที่สองอ่ะเจออีก
เบิด
โอ้บักหน่อยนี่
นู่นใครมาแล้วยายมาแล้ว มา
ไปวัด
นู่น
ไปอ่ะ
น่ะ
ไปเอาไปวัดเอาเนี่ย
นู่นไปไหมลูก
ไปแล้วแม่ว่าอยากขี่สไลเดอร์ไปเราได้ไปขี่กับยานะ
เออ
ไปอ่ะ
ไปเร็ว
เอาตาบุกลุก
อืม
เอาตาบุกลุก
นางลงซะนะ อย่าดื้อ
เอาไปอันจูกระตาเข้า
ไปยี่
มาขี่
อ่า
ไม่ที
ดีไหมน่ะ
ไม่ขี่ นี่แต่ มันบ่ได้เย็นนะมันหยำน้ำแข็งกรอบๆ
เดี๋ยวมันกัดเอากัดเอานะ
จัดไปเลยเด้อ
แพ้วะ
โอ้
แซ่บบ่กินมันเบิด ปูหาโลผู้ใดยกมาให้
เออเออ
ไม่อยากกระตาเข้าเอาว่า
กูจะตายแล้ว
ไม่อยากกระตาเข้าเอาอ่ะ
กระโดดขึ้นดิควาย
เย็น
ครับ
เย็นเลยก็พอติลูก
พอแล้วมันเย็นลูกมันเย็นเนอะ ไม่เอานะ
ห้องบ่ซินลูกไปห้องบ่ซินลูกซินแล้วบ่กินข้าว
อืม
นะ
เฮ้ย
นะ
เฮ้ย
นะ น้อย ก่อน ไปห้องบ่ซินลูก อ่ะอันมาเช็ดนี่ เอามาเช็ดนี่
บ้านน้ำแข็ง
โน่จัดเต็มเลยเว้ย น่า ใส่น้ำยาอีกโน่
โอ้ยเห็นแต่หน้าปกรณ์
ครับไปดูก่อนที่ก่อนทำอะไรไหนบอก
ไปห้องเพาะดู ห้องเด้อ
บอเปิดนะ
เออสิมางุมไว้ ห้องเพาะห้องเพาะจังเข้าไป
ไปหาพอนะแล้วพออยู่ไหนไปเรียกพอมาสิ มาเอาลูกเอา เออพอมาไปเรียกพอมา แล้วพอถึงอยู่ไหน มานั่นลูกพอพอลูกพอ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เออมันจะตกแตกพอ เออเก็บไว้เออเก่งเก่ง
เออข้างงานนะพี่น้องตอนนี้ ตูโนเริ่มข้างงานแล้ว
เมื่อกี้เรายังซุบๆอยู่เลย
เออ
ใหม่ๆเริ่มตึง
เมื่อกี้มันก็
มา
หิวเฮง ตอนนี้เริ่มตึงแล้ว
เนี่ยของมีค่าตรงนี้เก็บไปให้หมดเลย
เก็บได้เก็บ
เก็บไว้โอ้เก็บไว้พอแล้วเด้อ แม่จำไม่ได้
ไปส่องเบิ่งเพาะปะไปเบิ่งเพาะปะ
ไปดูพอสิพออยู่ไหน
เพาะอยู่ไหนนั่นเด้
ไปเรียกพอมาเร็ว
มันมาแล้ว
เนี่ยอย่าเล่นอย่าเล่น
อย่าลินะลูกอย่าลินะ
เนี่ยมันจะเพื่อนเบิ่งบ้านนี่
ลุงสิให้นะ
เอาใจขึ้น
อุ้ย
อุ้ย
ละเร็ว
ครับเอาใจขึ้นลูก
อุ้ยกดได้มา
อุ้ยเจ็บเลย
มึงใช้น้ำยาศักดิ์สิทธิ์มาฆ่า
ยาย
เอาไว้เอาระเบิดไว้ที่ก่อนเดี๋ยวกูเอาไปใส่นี่นะ
เจ็บไหม ไม่โดน
มันหอม ตอนเยอะๆเลยใส่อันนั้นก็ใส่อันนั้นก็ใส่
หลงเลย
เดี๋ยวพอ
อ้าว
ต้มแซ่บนะเดี๋ยวต้มแซ่บนะ
กินแล้วข้าวกินลูกข้าวต้มนะ
กินครึ่งหนึ่ง
บอกแล้วมันมีความกินเลยแต่มันหนาหนา
ขอยว่าเอาไปเสื่องเมียน
เอา
นี่
เปิดทั้งวันเลยเนี่ย
หน้าหมู่บ้าน
บ่ได้เลยกินเลย
เดี๋ยวจะไปเชื่องไว้ มันหิงกระคองซ้ำเนาะ
มาไม่เอา
เอาก่อนเนาะ
เดี๋ยวเราไป
มาพ่อเสียไปให้ย่าเลย
งาน
เอาหลาเอาก่อน
ร้อยมากินข้าวไอ้แท่งดำอุ้ยดำบ่กินอันนั้น
เอาไปให้ย่าเนาะ ให้ย่าให้ย่า
เอาข้าวกินพี่น้อง
เออ
มากินข้าวกิน โอ้มากิน อ่ะ ร้อยข้าวกินเลยเนาะ พ่อก็ยังมาถึงกลางตี
มาแล้วไง
กินเลยกิน
ลูกเดียวกัน
เป่าเฮ้ยเป่าสินี่หายมันทิ่มน้ำแข็ง
เอามา
โน่อันนั้นแม่จะเจาะ
กินก็น้ำแข็ง
นี่เป็นหวัดอย่า
กูกินยาให้
มันอยู่นะ บ่แก้ยิ
มาเลยไม่น้อย เอามาลูกเอามา สบายดีพี่น้องมาเด้อกินข้าวพี่น้องมื้อนี้มาบุญบ้าน
ร้อยกินกิน
กินน้ำเสียบลงก่อน
มาจับกองให้แม่ซะ ไปกินจ้ะ พอได้บ่หับเฮ้ย
พี่น้องเอ้ย
เฮ้ย บ่หับ
บ่หับเลย
หมอหายบ่ถามหมอบ่จัก
ไอ้เมื่อกี้บอกมาพร้อมกันมาด้วยกัน ยอกไม่มา
มาเด็ก
กินข้าวลูก
เอาสิเอาซ้ำเคยมาปล่อยเมียนเพราะว่า
แม่จะไป
อะไรลูก
ๆเอาช่องไอ้น้องคือว่ามากิน
เอาเอื่อยบ่กินอันนั้น
นั่งลงนะ
สรุปไม่ได้เปิดตู้เซฟตัวเอง
จ้าพี่น้องมาเด้อ
กินกิน
ไหนหมูกระโดดอิ่มกันบ้างนี่ ฮะจ้า
ทำไมเคี้ยวเส้นแล้วมันไม่ขาด
เส้นมันพอดีไงลูก
ยีบู
มันไม่ขาดเลยอ่ะเหมือนยางเลย
บอก
ป้าได้สะ
ไปเฮือนนั่น
ไปเฮือน
คนละอย่าง
เออเฮือนเขานั่นแหละ
อ่ะ ยังไม่อิ่มเหรอ
ข้าวนะดิ้นกิน
เพิ่นถามเพิ่นว่าในเรื่องนั้น เพิ่นว่ามีได้บ่
ไผ
มีอันเคยผู้ไทยนะ เคยไทบ้านนะ
ได้ยัง
มีได้
ไม่ได้
ว่าผัวบ่
ดูบ้านไม่ดี
ผัวเราบ่ได้ขึ้นมาบ่ หามากินซี้นนำพ่อนี่
ขมเลยลุงเลยแจ่วครับ บ่ได้ก้อยใหม่เอาเนี่ยอยู่เนาะ มันขมลูก
เนี่ยของแท้
ยืดออกมา เนี่ยเขาเนี่ยเขา
แต่ทองมันหวาน
แน่แน่ มังคัก เก็บเอาเลยกระป๋องเบียร์มาขาย
มากินนี่ มาเนี่ย
เทนมากิน
กินข้าวเร็ว
ไปแล้วพี่น้อง สิบ่ทันเขาเฮาก็พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้
อ
ยังบ่ทันพอ เบิดนะน้ำปลามันบีบเล่น
พอแล้วลูก พอแล้ว อย่าเล่น อย่าเล่น จอกตัวนั้นอย่ากิน